สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับวินอีกแล้วนะครับในช่องของวิน Miniboy นะฮะวันนี้เราเข้ามาคอนโดทัวร์นะครับที่คอนโดใหม่ของเรานะครับห้องก็ไม่ได้กว้างมากนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เนี่ย built-in ช่างเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ใช้เวลาแบบไม่เกิน หนึ่ง อาทิตย์ด้วยซ้ำนะสำหรับห้องขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในห้องเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ประมาณไหนนะตกแต่งยังไงนะฮะมีอะไรที่มันคืบหน้าบ้างนะฮะก็ประมาณนี้นะว่าจริงๆแล้วช่างยังทำไม่เสร็จนะแต่ว่าเราจะพาทุกคนไปดูก่อนว่าในห้องนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับส่วนแรกก็ประมาณนี้เลยนะครับจริงๆแล้ววันนี้นะครับวินให้เขาตอนแรกให้โจทย์ไปว่าขอยังไงก็ได้ตรงนี้ให้มีที่เก็บของเยอะๆนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วไปไปมาๆแล้วก็เลยได้ประมาณนี้เนื่องด้วยรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะเกินไปแล้วก็เราเรามี plan เปลี่ยนข้างหลังที่หลังโซฟาจะไม่มีอะไรเป็นกระจกเงาธรรมดาแต่ว่าตอนนี้คือเราเปลี่ยนปรับเป็นมีตู้เก็บของด้านหลังด้วยนะครับก็เลยตรงนี้ต้องปรับใหม่ให้มันดู ไม่เยอะจนเกินไปนะครับไอ้ที่ขาวๆตรงนี้ตอนแรกมันก็จะเป็น ตัวระแนงไม้แบบนี้เหมือนกันมันมันเยอะเกินไปมันจะรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยตามในสิ่งตัวเองอยากได้จริงๆแล้วมันจะมีไฟด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จเลยตรงนี้ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เป็นที่เก็บรองเท้านะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ decoration อื่นๆตรงนี้เพิ่มเติมได้แล้วก็ในอนาคตตรงนี้เองนะฮะวินก็จะติด wallpaper เดี๋ยวเราแต่เราไม่แน่ใจว่า wallpaper วันนี้เราจะต้องติดเป็นสีอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีไอเดียเหมือนกันโทนเข้มแต่ว่าไม่ไม่ไม่เข้มกว่านี้มากอะไรเงี้ยนิดนึงแล้วก็ส่วนตรงอื่นๆในห้องก็ก็อาจจะเป็นสีอ่อนลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เว้นไว้นะฮะเพราะว่าตรงนี้ด้วยความที่มันมีแอร์ด้วยแหละมันไม่สามารถทำอะไรได้เนาะข้างบนที่เป็นตรงนี้นะครับเราก็เอาไว้เป็นวางแบบพวก art ทง art toy อะไรเงี้ยนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถวางได้วางพวกแจกันอื่นๆก็แล้วแต่ได้เหมือนกันแต่ว่าสีพวกนี้นะครับก็วินเองพยายามเลือกสีให้มัน match กับ เฟอร์นิเจอร์ของทางโครงการให้มาเพราะไม่ได้อยากให้มันดูแตกต่างมากจนเกินไปแล้วก็ทางผู้รับเหมาเองเขาก็จะไม่ได้มีสีตาม ref ที่ที่ทางคอนโดให้ไว้ด้วยดังนั้นก็อาจจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนด้วยนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ กรุด้านหลังส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ เป็นข้างหลังที่นั่งก็คือตรงโซฟานั่นเองแต่มุมนี้อาจจะดูสูงหน่อยนะครับก็จะใช้เลียนแบบสีของทางโครงการให้มาเลยนะครับมันก็จะ mix and match กันได้เป็นในส่วนของที่ทำงานตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับแล้วก็ข้างบนก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกระจกตรงนี้เป็นกระจกเงาสีเทานะครับให้มันดูมีอะไรนิดนึงนะครับแล้วก็ ตรงข้างบนเองก็จะเป็นที่เก็บของสามารถเปิดปิดได้อย่างนี้สามชั้นนะครับคือเขาทำให้เราเป็น soft close อยู่แล้วนะครับไม้ดูอะไรแข็งแรงดีส่วนไม้ที่วินใช้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม ดี เค เป็นไม้ที่ระดับล่างลงมาคือมันสามารถมันไม่ได้โดนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยจากฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เองเนี่ยมันแค่ประมาณสิบเซนนะหมายถึงว่าจากหลังกำแพงจนถึงตรงตรงกรุตรงนี้นะครับมันก็ออกมาแค่สิบเซนเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ตัวโซฟากับกรุตรงนี้มันในระหว่างทีวีที่เราดูในระยะห่างอ่ะมันค่อนข้างชิดเกินไปก็เลยอยากได้ประมาณนี้ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นกระจกเงาเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะวางเป็นหนังสือเป็น decoration ได้เหมือนกันนะฮะข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสองตู้ใหญ่ๆนะฮะก็ สามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ คือถ้าเกิดว่าใครไปทำห้องเล็กๆ ทั้งหมด ยี่สิบหก ตาราง รู้สึกว่าตรงนี้มันก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับ คือความสูงที่นี่นะครับเพดานเพดานนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ นี้ก็เป็นเกะนะครับ ก็สามารถใส่ของตรงนี้นั่นได้ อีกที่ signature ตรงนี้เราก็เลยเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยว อี พี สอง มาดูกันว่าตรงนี้เราจะใส่อะไรไปอีกนิดนึง แต่ว่าเบื้องต้นตรงนี้เราสามารถเปิดไฟได้ขึ้นมาประมาณนี้เลย ก็โดยรวมแล้วนะเรารู้สึกว่ามันก็เล่นไฟนะครับ เดี๋ยวทาง built-in ก็จะมาติดตั้งเพิ่มให้เรามาดูกันว่าวันต่อไปจะเป็นยังไง ในส่วนของห้องน้ำนะ ทุกอย่างมันคือเป็นสีขาวหมด จากฝั่งแรกตอนนี้นะครับก็จะเป็นกระจกที่ประมาณหนึ่งไม่ได้สูงมากจากตรงนี้นะครับก็มีแค่หนึ่งบานเดียวที่ทางโครงการให้มาเลย แต่ว่าด้วยความที่วินรู้สึกว่ามันต้องมันต้องใส่สกินแคร์มันต้องใช้ได้จริง มันต้องมีอะไรที่รู้สึกว่ามันสามารถที่จะ เป็นประโยชน์ให้กับทางทางเราได้เวลาอาบน้ำนะครับก็เลยบอกเขาไปว่าขอกระจกที่มันเป็นเต็มแผ่นเลย ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับทางผู้รับเหมาก็จะใส่กระจกให้ทั้งหมดตรงนี้หมดเลย แต่ว่าประตูก็จะเป็นแบ่งออกเป็นจากฝั่งนี้นะครับ เปิดได้เป็น สอง อันก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบหลากหลายแล้วแต่ว่า ลูกบ้านต้องการใส่อะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใส่อะไรในช่องนี้ ก็งานค่อนข้างเนียบก็อาจจะต้องเช็ครายละเอียดแหละว่าเขามีการเก็บงานอย่างไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นกระจกเต็มเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถที่จะตกแต่งนู่นนี่นั่นได้ในห้องนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่า ไม่ชอบให้เป็นกระจกหมดเลยจริงๆแล้วว่าทางทางผู้ออกแบบนะฮะผู้รับเหมาเขาอาจจะแบบฝั่งนี้ไม่ต้องมีกระจก แต่ว่าฝั่งนี้มีแค่กระจกฝั่งเดียว ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากได้กระจกหมดเลยแต่จริงๆเราก็สามารถแจ้งเขาได้ ก็เราสามารถออกแบบไปด้วยกันกับทางผู้ออกแบบผู้รับเหมาได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะง่ายๆเลย เราก็จะทำเป็นกรุตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้ก็คือกรุเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกรุปลายเตียงเหมือนกันก็จะเป็นสีเดียวกันเลย มันก็จะได้เหมือนกันเป็นห้องนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกยาวนะฮะยาวจาก เพดานตรงนี้ลงมาจนถึงข้างล่างเลยครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีไฟด้วยนะ มันจะมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน ซึ่งห้องนี้จริงๆแล้ว เดี๋ยวหลังจากที่ช่างเข้ามาทำงาน built-in เพิ่มเติมตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนผ้ากำมะหยี่นะครับ มาปกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นสีไม้ซึ่งจะเป็นสีเข้มกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทางโครงการให้สองฝั่งตรงนี้นะครับ ทางผู้รับเหมาก็ได้ย้ายตัวปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์สองทางนั่นเองให้เราได้ใช้งานกันประมาณนี้นะครับ
บอกเลยว่าปังไม่หยุด
สำหรับ อี พี หนึ่ง จบกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการคอนโดทัวร์นะครับ หรือว่า home tour อี พี แรก วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูห้องก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องที่หน้าทีวีนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนประมาณ สี่ ห้องแค่นี้ทำสี่จุดนะครับ ราคาคร่าวๆนะทุกคน บวกลบไม่เกินแสนหนึ่งแสนต้นๆนะไม่ไม่ได้สูงมากแน่นอนนะในงานขนาดนี้นะครับ ว่ามันมีหลายจุดมากและทั้ง สี่ จุดแล้วราคานี้แล้วก็งานดีนะงานเนียบนะเราสามารถแบบ คือรวมทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยเรามาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ Home Tour อี พี สอง ว่ามีอะไรบ้างในการ move เข้ามาเดี๋ยวมาดูกันว่าในคอนโดที่เราอยู่นอกจากตรงนี้แล้วนะมันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย